วันนี้ผมมีตัวช่วยเด็ดๆสำหรับสายปิ้งย่างที่ไม่อยากให้คนมากวนใจ หรือหาตัวเลือกที่ทั้งสวยและสะดวกมาแนะนำครับ เรื่องมีอยู่ว่าถ้าคุณกำลังมองหาเตาย่างที่สแตนเลสอย่างดี ขนาดหน้ากว้างประมาณ หกสิบห้า เซนติเมตร ใช้งานง่าย ทำความสะอาดได้ และที่สำคัญ ไร้ควัน เพื่อไม่ให้กลิ่นควันฟุ้งไปทั่วบ้าน หรือซุ้มหลังบ้านของคุณ ผมขอแนะนำรุ่น บี บี คิว เก้าสามหก จากแบรนด์ Big Sun ครับ ลองจินตนาการกับผมว่า วันเสาร์หลังเลิกงาน คุณเปิดประตูหลังบ้าน อากาศเย็นสบาย แล้วคุณย่างเนื้อ ย่างไก่ หรือแม้แต่ย่างผักเสียบไม้บนเตา บี บี คิว ที่ไม่มีควันพุ่งขึ้นมาให้กวนใจ ครอบครัวหรือเพื่อนไม่ต้องหลบควัน ไม่ต้องจาม บรรยากาศปิ้งย่างชิลๆได้เต็มที่เลยครับ สิ่งที่ผมชอบในรุ่นนี้มีหลายอย่างเลย วัสดุเป็นสแตนเลสทั้งตัวทำให้ดูสะอาด เรียบหรู และสำคัญคือทนทานต่อสนิม ขนาดหน้ากว้าง หกสิบห้า เซนติเมตร เหมาะมากสำหรับการใช้งานกับกลุ่มเพื่อน หรือครอบครัวที่อยากย่างของหลายชิ้นพร้อมกัน ระบบไร้ควันช่วยให้ไม่ต้องกังวลว่าควันจะขึ้นไปติดบนเพดาน หรือแพร่ไปพื้นที่ข้างๆ เหมาะมากทั้งใช้งานในบ้าน ระเบียง หรือแม้ในโซนกลางแจ้ง และสไตล์สแตนเลสทำให้วางอยู่ได้กับทุกบรรยากาศ ไม่ว่าจะเป็นซุ้มหลังบ้าน สวน หรือดาดฟ้า และผมอยากให้คุณลองคิดดูว่า เมื่อคุณมีเตาย่างดีๆ แบบนี้แล้ว วันปาร์ตี้ย่างที่บ้านจะเพิ่มความสนุกขึ้นอีกกี่เท่า คุณไม่ต้องยืนคร่อมเตาเหนื่อยๆ ควันตาแดง หรือวิ่งไปเปิดพัดลมไล่ควัน คุณแค่ย่าง สังสรรค์ และเพลิดเพลินกับเพื่อนและครอบครัว ถ้าคุณกำลังอยู่ในช่วงตัดสินใจ ผมอยากให้ลองถามตัวเองว่า อยากได้เตาย่างที่ใช้งานง่าย สะอาด ปลอดควัน หรือยังอยากทนกับเตาย่างรุ่นเก่าที่ควันลอยฟุ้ง ใช้แล้วเหนื่อย ดูแลยาก ถ้าคุณเลือกอย่างแรก รุ่น บี บี คิว เก้าสามหก ก็เป็นตัวเลือกที่ผมว่า ครบมาก ถ้าหากคุณสนใจอยากได้เตาย่างรุ่นนี้ หรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถสั่งซื้อได้ทางเพจ เตาปิ้งย่างไร้ควัน หรือโทรและไลน์เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หก ศูนย์ เก้า เก้า แปด สาม แปด หรือ ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด หก สาม ศูนย์ สาม แปด แล้วพบกันในบาร์บีคิวของคุณนะครับ ขอบคุณที่ฟังจนจบ สวัสดีครับ สนใจสั่งซื้อในเพจเตาปิ้งย่างไร้ควัน หรือโทรและ ไลน์ เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หก ศูนย์ เก้า เก้า แปด สาม แปด หรือ ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด หก สาม ศูนย์ สาม แปด